สี่คูณสี่ อีกหนึ่งลำนะคะ กับเจ้าตัว V-Cross Highlander สี่ ประตูยกสูงเกรด ZP คันนี้ สีเทาแลมโบที่อยู่ด้านหลังข้าวโพดนี้นะคะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อและหล่อๆเท่ๆ ฟังก์ชันครบและชุดแต่งเต็มจากโรงงานสไตล์ V-Cross เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พามาชมนะคะ ตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ ที่มีโลโก้สัญลักษณ์ ISUZU นะคะ สีโครเมียมเงาเงาแบบนี้เลย คือได้มาจากโรงงานหล่อแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นสีแบบ piano black แล้วนะคะ สลับเทาแล้วก็สีแบบเงาเงาแบบเหมือนสไตล์ piano black นะคะ สลับกันแบบนี้ไปเลย ก็คือเป็นเขี้ยวสั้น สองชั้นหล่อๆแบบนี้ ถัดมานะคะดูที่ไฟเป็นไง ไฟยังหล่อเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight ส่องสว่างสีขาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือหล่อมากหน้าแบบถ้าดูหน้าอย่างนี้คือดูหน้าแบบเหมือนเหยี่ยวเลยนะคะ หล่อ ต่อมานะคะดูที่ไฟตัดหมอกนะคะ กับไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นขนานตั้งกันแบบนี้ ก็จะสังเกตได้ง่ายว่าเป็นตัวสูงก็จะอยู่ตั้งคู่กันแบบนี้เลยค่ะ นี่เราให้ดูให้ดูด้านข้างลำทั้งลำนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นได้ง่าย ๆ เลยว่า มีโลโก้ V-Cross อยู่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งของ V-Cross ด้วยนะคะ นี่โลโก้ V-Cross แล้วก็ชุดแต่งของ V-Cross นะคะ เป็นคิ้วโป่งออกมาอย่างนี้ แต่อันเนี้ยมาจากโรงงานนะคะ เราไม่สามารถติดตั้งได้เพราะของโรงงานเป็นอะไหล่แท้และหล่อแบบนี้เลย นี่ถัดมาเลยค่ะ มาดูที่แม็กขอบ สิบแปด หล่อๆ สีดำกันแบบนี้บ้างนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ISUZU ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ คาดด้วยสีแดงตัดด้วยสีดำ คือไปที่ไหนก็หล่อแบบนี้เลย ถ้าอยู่บนท้องถนนก็คือเด่นเลย คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ คือเป็นยางที่มีคุณภาพกันลื่นกันไถลได้แน่นอนนะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกซ้ายขวาแล้วไม่ได้อยู่ที่ตัวรถ และอีกอย่างนะคะ ตรงครอบเนี้ยค่ะสังเกตได้ง่าย ๆ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถไปซะโดยตรง จะเป็นสีดำเงาที่โรยขัดด้วยมุก แล้วก็ตัดด้วยดำด้านแบบนี้ คือหล่อสไตล์ของ V-Cross เลยนะคะ นี่ ประตูด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแบบกุญแจ push start แล้วนะคะ ก็เลยจะมีตัวล็อก keyless ตัวนี้นะคะ สามารถล็อกที่ตัวรถได้เลย และสามารถล็อกที่กุญแจรีโมทได้ คันนี้พิเศษนะคะ เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าก็คือเป็นตัวเบ้ารองมือจับ D-Max แล้วรอแบบนี้เลย แล้วก็เติมคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ นี่ มาหล่อๆครบจบ ให้ดูแต่ภายในด้านแผงประตูด้านข้างเลยนะคะ ประตูภายในด้านข้างก็เป็นหนังเรียบร้อยหมดแล้ว เดินด้ายด้วยสไตล์ของ V-Cross คือสีน้ำตาล ด้านข้างก็มีปรับกระจกซ้ายขวาด้วยปุ่มจอยสติ๊กอย่างนี้นะคะ ปรับ R ปรับ L อย่างนี้นะคะ ก็คืออยู่ซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีกระจกพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วที่อยู่ใน ตรงนี้เลย แล้วก็มีปุ่ม central lock ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ถัดไปดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ได้มาเป็นจอขนาด เก้า นิ้วแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวรองท็อปเกรด แซด พี มีฟังก์ชัน Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา คือแยกอุณหภูมิทั้งซ้ายและขวาให้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ เป็นเกียร์ R ยกถอยหลังนะคะ นี่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ดีไซน์พวงมาลัยเขาก็หรูหรานะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดกระดำนะคะ ด้านซ้ายนี้ก็คือปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้สามารถลิงก์กันหน้าจอได้นะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้ในด้านนี้เดียวกันเลย แล้วก็ถัดมาด้านขวานะคะ จะเป็นระบบ cruise control นะคะ ล็อกความเร็วที่ลูกค้าขับทางระยะไกลๆนะคะ เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงน้ำมันได้ดี นี่ให้ดูเบาะภายในกันบ้างค่ะ นี่เลยเบาะภายในนะคะ เป็นสีน้ำตาลกับสีดำตัดกันแบบโอ้โห หล่อว้าวมากๆนะคะ คือตัดกันเท่แบบนี้ดีไซน์เบาะ Coolmax ระบายความร้อนได้ดี แถมนั่งก็สบายกระชับด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านคนขับนะคะของเกรด แซด พี ตรงนี้ก็จะเป็น ปรับเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ได้แปดทิศทางนะคะ ยกขึ้นยกลงนะคะ สูงต่ำได้หมดเลย มาพร้อมจบขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวให้ไปดู ภายในห้องโดยสารบ้างเดี๋ยวขึ้นนั่งให้ดูเลยนะคะคันนี้นี่เป็นผู้หญิงก็ขึ้นง่ายนะคะ ด้านนั่งห้องโดยสารนะคะ ก็คือกว้างนั่งสบาย เข่าไม่ติดต่อให้คนสูงนะคะ คือวัดมาแล้วว่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็มีแอร์นะคะแอร์ด้านหลังนะคะ ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะ มีแอร์เปิดด้านหลังปรับอุณหภูมิให้เรียบร้อยแล้ว คนข้างหลังก็ไม่ร้อน แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น ยู เอส บี มาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้คือได้แบบ จบเลยนะคะ ต่อให้เป็นตัวรองท็อป แต่ฟังก์ชันการใช้งานก็แทบจะเป็นตัวท็อปแล้วนะคะคันนี้ นี่ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ดูได้ตั้งแต่ rack หลังคาข้างบนนะคะ คันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เพราะมาจากโรงงานชุดแต่ง rack หลังคามาพร้อมข้างบนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงครอบกระบะนะคะ ก็คือที่เป็นครอบกระบะ liner อีกทีหนึ่งนะคะ ได้มาจากโรงงานแล้วพร้อมชุดแต่งขอบให้อย่างนี้เลย นี่ วางของไปเที่ยวสัมภาระลุยป่าตั้งแคมป์ ขึ้นเขานะคะ สามารถวางของของเต็นท์วางอะไรเงี้ย คือวางได้เยอะมากๆ แล้วก็มี rack หลังคาวางให้เพิ่มอีก นี่เป็นไง หล่อเลยใช่ไหมคะ กล้องถอยหลังก็มาให้เรียบร้อยแล้ว และแสดงผลภาพที่หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าสามารถดูได้เต็มที่เลย ว่าถอยหลังจะชนกับอะไรหรือเปล่า และมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ แถมเบ้ามืออ่าเบ้าเปิดข้างหลังนะคะ คนละสีกับตัวรถ สังเกตนะคะ เหมือนกับสีอะไรคะ เหมือนกับสีขอบกระจกซ้ายขวาเมื่อสักครู่เลยเป็นสีดำเงาที่ขัดด้วยมุกแบบนี้เลยค่ะ นี่ หล่อจบในรุ่น แซด พี นะคะ ที่เป็นตัวรองท็อปของ V-Cross นะคะ นี่หล่อมาก มากับกันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถที่สูงเวลาจะเหยียบขึ้นก็ขึ้นกระบะท้ายอย่างเงี้ยได้สะดวกเลย อ่า เท่ใช่ไหมคะ ในรุ่น สี่คูณสี่ ของ V-Cross รุ่นนี้ อยากจะออก V-Cross นะคะ ปรึกษาเซลล์ข้าวโพดได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาในการออกรถใหม่ป้ายแดงของ ISUZU ทุกรุ่นนะคะ หรือใครนะคะอยากจะดูรีวิวนะคะ ว่ารถแต่ละรุ่นมีอะไรและฟังก์ชันต่างกันยังไงบ้าง inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ หรือจะโทรสายด่วนที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ หก ห้า สาม นะคะ